สวัสดีค่ะ Welcome to ครูณิชา Academy โอ้หน้าขาวมาก สวัสดีค่ะ วันนี้ครูณิชาจะมาสอนนะคะ วิธีการนำประชุมนะ หัวข้อวันนี้นะคะก็คือ อะไรนะนำประชุม ถ้านำประชุมต้องกุมขมับดูไลฟ์นี้นะคะ มีหลาย ๆ คนนะที่อยู่ในตำแหน่งนะคะ Executive หรือว่าเป็นผู้นำเป็นบอสนะ แล้วต้องเป็นคนที่นำการประชุมเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็บอกว่า โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงใช่ไหมพอแบบว่าอ้ำอ้ำอึ้งๆนะคะ วันนี้ครูณิชาก็เลยจะเอานะ นี่หัวข้อนี้มาฝากนะคะ Business English How to lead a successful effective business meeting อ่ามันดูข้อเอ่อคอมเมนต์ยังไง คอมเมนต์ยังไงก็ไม่รู้นะอันนี้ สวัสดีนะคะ วันนี้ไลฟ์จากแอปใหม่นะ ได้หรือเปล่านะคะ คอมเมนต์ดูได้ไหม Hide chat view ถ้าไม่ hide ทักทายคุณณิชาได้นะคะ สวัสดีทุกคนเลย ได้ยินเสียงครูไหมอ๋อ ต้องดูจากที่อื่นใช่ไหม <laughs> ลองดู สวัสดีนะคะ สวัสดีวันนี้ครูณิชาจะมาสอนในเรื่อง Business English นะ How to lead a successful effective business English เอ่อ business meeting <laughs> business meeting นะคะ อืม ดูซิดูซิขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ มองไม่เห็นคอมเมนต์เลย เดี๋ยวนะ ดูตัวเองสิ โอ้หน้าสว่างมาก อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดี How are you ลดไฟลงหน่อยไหมคะ Hello how are you วันนี้นะคะ คุณณิชาจะมาสอน Business English How to lead a successful effective business meeting นะคะ หลายคนนะมาบอกคุณณิชาว่าไม่รู้จะพูดยังไงนะ ถ้าพอถึงเวลาต้องนำประชุมนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้จะพูดยังไง หลายๆ คนทำงานจากที่บ้านเงี้ย เวลามีซูมอะไรเงี้ยนะคะ เราต้องเป็นคน lead เป็นคน lead ก็คือเป็นเป็นคนนำนะ เป็นคนนำการประชุมนะคะ วันนี้ครูณิชาจะแบ่งออกเป็นสองตอนก็แล้วกัน เพราะว่ามันมีหกมันมีหกหัวข้อนะคะ ที่จะทำให้การประชุม effective เนาะ แล้วก็ทำให้ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ มีวันนี้ครูณิชาเอามาให้สามหัวข้อก็คือ การเริ่มต้นนะ การแนะนำตัวแล้วก็การอ่านเขาเรียกอะไรนะ แบบเริ่มหัวข้อนะคะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นในไลฟ์หน้านะคะ วันนี้ครูณิชาแบ่งเป็นสองตอนนะ part one วันนี้ business English how to lead successful effective uh, English meeting business meeting in English okay all right เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปเลยเนาะ ในเริ่มต้น อ่า ถ้าจะเอาอันนี้ลงทำยังไงนะ <laughs> เรียนไปพร้อมกันนะคะ เรียน เรียนทำเอ่อกระดานดำ <laughs> โอเค let's see อ่า โอเค ไปแล้ว อุ้ยทำได้ด้วย alright อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูเป็นประโยคนะคะ ครูณิชาก็จะสอนวิธีออกเสียงไปด้วยเนาะ แล้วก็อธิบายไปด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ โอเค ถ้าใครที่อยู่ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ โอเค อ่ะ ได้ยินเสียงครูณิชาชัดเจน ดีไหม โอเคนะ โอเค อ่ะ เรามาดูอันแรกนะคะ หลายๆ คนพอเริ่มต้นเข้ามาแล้ว เปิดประชุมนะคะ เราจะพูดว่ายังไง อ่ะ basic เลยทักทายทุกคนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะบอกว่า good morning good morning good afternoon นะคะ แล้วแต่ว่าเป็นเวลาไหนเนาะ อ่ะ ทีนี้พอคนมาพร้อมแล้วนะคะ ทักทายใช่ไหมทักทาย สวัสดียามเช้ายามบ่ายก็ว่าไปนะคะ อ่าซึ่งอันนี้ใช้ได้ทั้งในห้องประชุมจริงแล้วก็ใน Zoom ได้ด้วยนะ โอเค เราไปดู the next one นะคะ ประโยคที่สอง ฟังการออกเสียงนะคะ Since everyone is here, let's get started. Since everyone is here, let's get started นะคะ ก็คือ ทุกคนมาอ่ะไหนๆก็มาแล้ว ทุกคนมาแล้วนะคะ since since เนี่ยมันจะแปลได้สองสองอย่างนะคำว่าแปลก็เอ่อ since เนี่ยคือตั้งแต่ใช่ไหมคะอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในสถานการณ์นี้ก็คือ since ก็คือในอ่าในเมื่อนะคะ ในเมื่อทุกคนมาแล้ว since everybody is here, let's get started. เรามาเริ่มกันเลยนะ หลายๆ คนไม่รู้ว่าจะพูดยังไงใช่ไหมอ่ะ let's get started นะคะ สามารถชวนทำอะไรก็ได้นะคะ ชวนชวนพูดเขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มเริ่มคลาสก็ได้ เริ่ม meeting ก็ได้นะคะ หรือว่ากินข้าวก็ได้ let's get started หรือว่าเริ่มปาร์ตี้ก็ได้นะคะ let's get started นะ หรือประโยคที่สามนะคะ let's begin let's begin โอเค และต่อไปค่ะ เขาบอกว่ายังไง first of all first of all อ่า ได้ยินนะ ไม่ใช่ first of all นะคะ พูดเร็วๆนะ แบบรวมรวบคำไปเลยนะคะ first of all first of all นะ เร็วๆนะคะ ก็คือในอันดับแรกนะ ในอันดับแรก I really appreciate your presence here today อ่า first of all, I really appreciate your presence here today ก็คือขอบคุณทุกคนที่มานะ อันดับแรกเลย ก่อนอื่นเลยนะ first of all แปลว่าก่อนอื่นเลยนะคะ First of all, I really appreciate จำได้ไหมที่เราคุยกันว่า thank you นะคะ หรือว่าการขอบคุณน่ะ ใช้คำว่า I really appreciate ก็ได้ appreciate อะไรก็ตามไปเลยนะคะ I really appreciate your presence here today. Present ตัวนี้นะคะ เป็นแปลว่าการที่ทุกคนมาใช่ไหม ไม่มาคือ absence ใช่ไหมคะ ถ้ามาคือ presence ใช่ไหมอ่ะ ก็คือ ขอบคุณมากที่มาในวันนี้นะคะ I really appreciate your presence today อ่ะ And then หรือประโยคต่อไปสามารถใช้คำว่า first ถ้าใครไม่อยากพูด first of all นะคะ ใช้คำว่า first ก็ได้ First, I'd like to welcome everyone. I'd like นะ เห็นไหมมี apostrophe d นะคะ I'd like มันมาจากคำว่า I would like มาจากเหมือนกับต้องการใช่ไหม I want to นี่แหละ แต่ว่าสุภาพขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ professional นะ เราจะพูดว่า I'd like. I'd like to welcome everyone. I like to welcome everyone นะคะ ก่อนอื่นเลยก็อยากจะยินดีต้อนรับทุกคนใช่ไหม อันนี้คือการเริ่ม meeting นะ อ่า แล้วก็อีกอันนึงนะคะ สุดท้าย สุดท้ายในการ opening opening หรือว่าการเปิดประชุมนะคะ I like to thank everyone for coming today. I like to thank everyone for coming today. Thank someone for doing something นะ อย่าลืมนะ Thank you for นะคะ Thank you for เนี่ยจะตามด้วยคำนามนะคำนามในที่นี้ก็คือ coming ใช่ไหมกริยาเติม ing นะคะมา grammar แล้วใช่ไหม รู้ไว้รู้ไว้นิดหนึ่งนะคะ I like to thank everyone for coming today นะ โอเค สวัสดีทุกคนเลยค่ะ Wow, everybody's here. Hello. Today ครูณิชา is teaching นะคะ วันนี้จะมา teach how to lead an effective meeting. Okay, alright. ประโยคนะคะ ทั้ง ห้า ประโยค หก ประโยคนี้ผ่านไปแล้วนะ วิธีการออกเสียงนะ ก็คือการทักทายนะคะ เรามาดูต่อไป อันนี้คือขั้นตอนแรกนะคะ การที่เราจะ lead successful meeting นะ เราก็ต้องมีการทักทายเขาว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูขั้นตอนที่สองหลังจากที่เราทักทายแล้วนะคะ เราจะเอาภาพลง นี่ทำได้ <laughs> โอเค อ่า เรามาดูอันที่สอง พอเรากล่าวต้อนรับเสร็จแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าเห็นไหมเอาใหญ่ๆเลย อ่า พอเรากล่าวต้อนรับเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นการ introducing yourself นะ introducing yourself คุณณิชาเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ วิธีการแนะนำตัวเองนะ ซึ่งวันนี้เอาประโยคตัวอย่างมาให้ดูนะคะ นอกจาก introducing yourself แล้ว การ meeting ใช่ไหมคะ การประชุม เราก็สามารถที่จะเชิญให้คนอื่นแนะนำตัวเขาเองด้วยนะคะ ด้วยประโยคดังนี้เรามาดูเลยนะคะ อันแรก อันแรกนะคะ I'm นะคะ I'm I'm Nisha. I'm Nisha Pat อ่ะก็ว่าไปนะคะ หรือว่า my name's Nisha ก็ได้นะคะอ่าทีนี้เราก็จะพูดไป my name's Nisha. I am อะไรเราก็จะบอกได้ I am the manager of this project หรือว่า I'm the director อะไรก็เป็นตำแหน่งของเรานะคะ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วตำแหน่งเราเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่ว่าเราก็เริ่มต้นด้วยชื่อเรานะคะ อ่าเสร็จปุ๊บประโยคที่สองนะคะ เรามาดู อันนี้เก็บไว้ใช้ได้เลยนะ เขาจะบอกว่า Let's go around the room and introduce ourselves quickly อ่าเราดูประโยคแรกก่อน เขาบอกว่า เดี๋ยวเราจะมา อ่า เดี๋ยวไปรอบๆ แนะนำตัวนะคะ แนะนำตัวทีละคนเร็วๆนะคะ เร็วๆ ใช่ไหม Let's go around the room and introduce ourselves quickly นะอันนี้คือเป็นผู้นำประชุมก็บอกเขานะคะ Please share your name and your job title. Please share your name and your job title นะคะ ก็คือบอกชื่อและตำแหน่งใช่ไหมก็จะเป็นตามโต๊ะใช่ไหมคะ ตามวงกลมไปเลย around the room นะ Please share your name and your job หรือเราสามารถจะบอกว่า please share your name and your company ก็ได้ถ้าเกิดว่าเป็นประชุมหลาย ๆ บริษัทนะคะ เยี่ยมเลยอ่ะต่อไปอันที่สามนะคะ เราสามารถใช้คำว่า Let's go around the table and introduce ourselves. Let's go around the table and introduce ourselves นะคะ ก็คืออ่ะเราไปรอบๆโต๊ะนะ แล้วก็ introduce ourselves ก็คือแนะนำตัวเอง แต่ถ้าอยู่ใน Zoom นะคะ เราก็จะบอกว่า เราสามารถที่บอกว่า let's go around the Zoom room <laughs> เขาจะเรียก the Zoom room นะคะ and introduce ourselves อ่า I can start อย่างนี้ก็ได้นะคะ สามารถที่จะพูดได้ I can start. My name's Nisha Tracy อะไรก็ว่าไปนะ โอเค แล้วก็ถัดมานะคะ ประโยคที่สี่ Is everyone here? Is everyone here? นะคะ ก็คือมาหรือยัง Is everyone here? ทุกคนมาหรือยัง มาพร้อมกันหรือยังนะคะ เราสามารถที่จะพูดใน Zoom ก็ได้นะ ถ้ายังไม่เห็น หรือว่าเห็นแล้วบางคนยังไม่เปิดกล้องอะไรอย่างนี้นะ alright หรือจะถามว่ามีใครขาดไหมเช้านี้ใช่ไหม เราก็จะบอกว่า Are we missing anyone this morning? Are we missing anyone this morning? นะคะ ก็คือ missing คืออะไร missing คือมีใครไม่มาบ้างนะ เราเรามีใครตกหล่นไปไหมเช้านี้นะคะ Are we missing anyone this afternoon ก็ได้ ถ้าเป็นตอนบ่ายนะคะ โอเค ครูณิชาจะสอนไปเร็วๆเลย ถ้ามีคำถามก็พิมพ์ไว้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาอ่านแล้วก็ตอบให้นะคะ เพื่อนๆ หกพัน คนวู้ How are you? น่าจะเป็นช่วงพักพักกลางวันใช่ไหมพักเที่ยงใช่ไหมคะที่ไทยนะ โอเค ต่อไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครมาไม่ได้อะสมมุติว่าคนนี้ชื่อแซมนะ คุณแซมมาไม่ได้ เขาก็บอกว่า Sam sends his apologies. He couldn't make it this morning นะสมมติว่าเราเป็นคนตามเป็นคนนำการประชุมนะคะ ใครไม่มาบ้างนะก็บอกได้นะคะ Sam sent his apologies. He couldn't make it this morning นะคะอืมแปลว่าแซมมาไม่ได้เนาะต่อไป I know most of you, but I see a few unfamiliar faces. Could you all introduce yourselves? อ่า อันนี้นะคะจะใช้ใน สถานการณ์ที่มีคนใหม่มาด้วยนะคะ แล้วก็จำหน้าได้นิดหน่อยนะ I know most of you, but I see a few unfamiliar faces. Unfamiliar ก็คือไม่คุ้น <laughs> ไม่คุ้นหน้าเลยสองสามคนช่วยแนะนำตัวได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ เราก็สามารถผายมือไปที่คนคนที่เราไม่ไม่รู้จักเนาะหรือว่าอาจจะให้ทุกคนก็ได้นะคะ Could you all อ๋อ could you all introduce yourself นะคะ Could you all introduce yourself อย่าลืมเสียงสูง โอเค Could you all introduce yourselves นะคะ เพราะว่าคำถาม yes no ใช่ไหม ขึ้นนะคะ อ่า ต่อไปเราอาจจะเริ่มสมมุติว่ามีเพื่อนชื่อเอ่อเซลีนานะ เราก็จะบอกว่าเซลีนาเริ่มก่อนได้ไหม Selena, would you like to introduce yourself? Selena, would you like to introduce yourself? อ่า นะคะคุณชาก็ลืมตลอดเลย เสียงสูงนะ Would you like to introduce yourself? Selena ก็จะบอก sure นะคะ เริ่มต้นไปนะ อันนี้ก็คือ part ที่สองนะคะ จากเมื่อกี้ opening ก็คือการเปิดนะคะ เปิดบทสนทนา เปิดประชุม แล้วก็มาถึงการ introduce นะคะ introduce yourself ก็คือแนะนำตัวเอง แนะนำเพื่อนๆ นะ โอเค แคปหน้าจอเอาคำเหล่านี้ไปเก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ part ที่สามสำหรับวันนี้นะคะ part ที่สามสำหรับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาต่อ อันเดียวนะคะ เราต้องเอาอันเดิมลงไปก่อนใช่ไหมโอเค here we go. I got it อุ้ยเก่ง <laughs> อันนี้ครั้งแรกนะคะ คือใช้อะไรนะ แอป Live อันนี้ โอเค อ่าทีนี้พอทุกคนรู้จักกันแล้ว เราจะเข้าสู่การประชุมในตอนแรกนะคะ ช่วงแรกของการประชุม เขาก็คือว่า presenting presenting the agenda for for the meeting นะคะ agenda หัวข้ออะไรบ้างในการทำงานในการประชุมในวันนี้นะคะ ในการที่เราจะเริ่มนะ หลาย ๆ คนอาจจะแบบว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มจะเริ่มต้นยังไงเข้าเรื่องนะคะ จริงมีหัวข้ออยู่แล้วนะคะอ่าวันนี้คุณชาเอามาฝากสักหกหกประโยคอ่ะเอาไปลองใช้กันดูนะคะ อันแรกก็คือบอกว่า our goal today is to จุดๆนะคะ ก็คือจุดประสงค์ของเราในวันนี้เป้าหมายของการประชุมในวันนี้ก็คือการทำอะไร ยกตัวอย่างนะคะ Our goal today is to represent or is to present the new project information, present more details about the new project ก็ได้นะคะ หรืออะไรก็ว่าไปในจุดประสงค์การประชุมนะคะ Our goal today is to อ่าง่ายมาก เอาสั้นๆก็ได้ Our goal today is to Introduce you to the new management uh, team อะไรก็ได้นะคะ สมมุติเนาะโอเค อันที่สองนะคะก็คือ We have a few items to discuss today. We have a few items to discuss today. ก็คือว่าเรามีประมาณ สองสาม ข้อนะที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะคะ Discuss ก็คือการพูดคุยอภิปรายใช่ไหม We have a few items to discuss today. The first one is ก็ว่าไปนะคะ The first one is the budget. The second is the new management team. The third one is สมมุตินะก็ว่าไปนะคะ นี่ง่ายมาก ๆ เลย เรามีสองสามข้อที่จะพูดนะ The first one is, the second is, the third is นะก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ต่อไปอันที่สามก็คือ We're here today to โอ้อันนี้ยิ่งง่าย <laughs> เรามาที่นี่เพื่อใช่ไหมคะ เพื่ออะไร We're here today to introduce you to the new management team. We're here today to introduce you to the new management team ก็ได้นะคะ โอเค ต่อไปอันที่สี่อ่ะอันที่สี่คือ We're here to discuss. We're here to discuss นะคะ ก็คือเรามาที่นี่มาคุยกันในเรื่องอะไร We're here to discuss the new um, strategy ก็ได้ <laughs> อันนี้สมมุตินะ เราจะพูดกันถึงกลยุทธ์ใหม่ของปีหน้า We're here to discuss the new strategy for the next uh, for the new year, for the year twenty twenty-two ก็ได้นะคะอ่ะ We're here to discuss อะไร โอเค หัวข้อการประชุมนั่นเองนะ แล้วก็ต่อไปค่ะ At the end of our discussion today, we should have a decision on อ่า อันนี้ดีมากเลย สมมุติว่าเราจะมาเขาเรียกว่าอะไร อ่า brainstorm กันใช่ไหมคะ มาแบบว่าระดมความคิดกันมาออกความคิดเห็น เขาก็จะบอกว่า ตอนท้ายของการประชุมในวันนี้นะ เราคิดว่าเราจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ พูดตามนี้นะคะ At the end of the discussion today, we should have a decision on นะคะ We should have a decision on hiring more people or on opening a new branch อะไรก็ว่าไปนะสมมุตินะคะ โอเค สุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ประโยคสุดท้ายก็คืออ่าเขาบอกว่า So let's start with the first item on the agenda. So let's start with the first item on the agenda ก็คือเรามาเริ่มกันเลยในหัวข้อแรกที่ใน agenda ของเรานะคะ วันนี้ว่ามีอะไร Let's start with the first item on the agenda นะคะ โอ้ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ จริง ๆ ก็ไม่ได้ยากนะการประชุมนะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะครูณิชาเนี่ยเคยมีเคยเป็น เคยเป็น host นะคะ เคยเป็นพิธีกรในการประชุม International Conference นะ ซึ่งจะมีคนมาจากตอนนั้นเรียนมหาลัยอยู่เลยนะคะ แล้วก็ตรงกับวันสอบด้วยจะเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะคะ จบไปแล้วนะในส่วนของวิชาการนะคะ วันนี้ครูณิชาจะเล่าประสบการณ์ในเรื่องของการที่ตัวเองเข้าไปอยู่ใน international meeting international conference นะคะ ก็คือตอนนั้นเรียนอยู่นะคะ เรียนอยู่แล้วทีนี้ที่ ห้องสมุดที่มหาลัยเนี่ยเขาก็จะเชิญ office officer นะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่จากเอเชีย Southeast Asia เนาะเป็นอาเซียนเนาะมาประชุมนะคะ มาประชุมแล้วก็เขาก็หาคนที่เป็น host นะคะคุณณิชาก็แบบว่า อุ้ยตอนนั้นไม่ได้มีแบบนี้ไม่ได้มีคนมาบอกว่ายังไงเราก็แบบว่า ไปแปล <laughs> ตอนแรกอะทำไม่เป็นนะก็ไปแปลแบบ กราบเรียนอะไรคณะกรรมการอะไรคือแบบว่าเป็นทางการมากๆสุดๆเลยนะคะ ในครั้งแรกนะก็แบบว่าทำก็ เขินแต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ มันทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อจริง ๆ แล้วการประชุมมันก็ไม่ได้ จะยากขนาดนั้นนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยกราบเรียนคนนู้นคนนี้มันก็แบบเยอะจน ภาษาอังกฤษมันก็ไม่มีใช่ไหมคำพูดนะคะ มันก็ง่าย ๆแบบนี้เลยนะ ซึ่งครูณิชาก็ได้เรียนรู้จากครั้งนั้นนะคะ แล้วก็ พอปีถัดมาปีต่อไปอ่า ที่โรงเรียนที่มหาลัยก็ให้ครูณิชาทำอีกรอบนึงนะคะ ก็สบายแล้วทีนี้นะคะ ก็ไปใช้คำพวกนี้แหละนะคะคำเหล่านี้ที่ อ่า มามานำการประชุมนะ เป็นพิธีกรแต่ว่าไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไร อ่าไม่ได้เป็นคนที่ออกความคิดเห็นได้แต่ว่าเป็นการเป็นคนนำการประชุมนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะ เป็น host นะคะ host ก็คือพิธีกรการประชุมนะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ทำให้คุณณิชาเนี่ย เห็นนะว่าการ meeting ในภาษาอังกฤษนะคะ ก็เป็นเรื่องง่ายๆ พูดง่ายแค่นี้เองดูสิ <laughs> Our goal today is to นะคะ หรือ we're here today to ง่ายมากนะคะ โอเค แล้วก็ มีอีกครั้งหนึ่งด้วยเออมีอีกครั้งหนึ่งจะเล่าให้ฟังเป็น เป็นงานประชุม อธิการนะคะ อธิการบดีของมหาวิทยาลัยทั่วโลกเลยมาจัดที่ประเทศไทยนะ คุณณิชาก็มีโอกาสได้ไปเป็นล่ามนะคะ ในงานนั้นด้วยนะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยสมัยนั้นเป็น นายกรัฐมนตรีก็มาเปิดนะคะ มากล่าวเปิดงานประชุม อธิการบดีโลกนะคะ สำเนียงของท่านนายกก็แบบว่าเยี่ยมมากๆเลย คุณณิชาก็ยืนแล้วก็แบบโอ้โหนะคะ แล้วก็พูดแบบไม่ดูโพยเลยคิดดูว่าไม่ดูโพยเลยนะคะ ในการกล่าว speech คุณณิชาก็แบบว่าชื่นชมมากๆนะคะ ในการที่จริงๆแล้วการที่เราเป็นผู้นำคนนะ ถ้าเรารู้ภาษาอังกฤษ ใช่ไหมคะ เห็นด้วยไหมว่าถ้าเรารู้ภาษาอังกฤษ อ่าเราก็จะได้เปรียบแล้วมันก็จะทำให้เขาเรียกว่าอะไร position ของเราตำแหน่งของเรามันน่าเชื่อถือมากขึ้นด้วยนะคะ ในการที่จะพูดภาษาอังกฤษอ่าหลายๆคนเคยเห็นไหมเวลาที่เรา ดูการประชุมนะคะ ต่างๆ นักการเมืองคนโน้นคนนี้นะคะ ที่พูดภาษาอังกฤษ ถ้าใครที่มาสำเนียงแบบว่าว้าวเนี่ยก็จะแบบว่าน่าฟังฟังเพลินใช่ไหมแต่ว่าครูก็ไม่ได้บอกว่าคนที่ไม่คนที่พูดสำเนียงไทยไม่ดีนะ หลายๆ คนคือมีความรู้มี ประสบการณ์นะคะ สามารถที่จะถ่ายทอดได้มีข้อมูลเนาะแต่ว่าการที่เรามีข้อมูลแล้วบวกกับสำเนียงนะคะ speak English fluently นะก็จะทำให้ ตัวเราเองน่าเชื่อถือแล้วก็ คนอื่นๆนะคะ ที่เขาอย่างสมมุติว่าเป็นผู้นำประเทศอย่างเงี้ยนะคะ สามารถที่พูดภาษาอังกฤษได้แบบดี อาจจะไม่ต้องผู้นำประเทศก็ได้ ผู้นำองค์กรนะคะ ผู้นำบริษัทอะไรเงี้ย ถ้าคุณ if you can นะคะ if you can have excellent English accent, it will it will give you more um, people give you more respectation, I would say นะคะ เหมือนกับว่าคนจะให้ความเคารพมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะฟังเรามากขึ้น เพราะว่ามันน่าฟังใช่ไหม เพราะว่าการที่มีสำเนียงที่น่าฟังนะคะ ก็จะทำให้การ พูดคุย การประชุมนะคะ การเจรจาเป็นไปได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ อ่ะโอเค จบไปแล้วนะ <laughs> ในส่วนของวิชาการโอ้นี่หน้าฉันขาวมากเลยอะรถไฟดีไหมคะ โอ้โห <laughs> หน้าดิฉันใช่ไหมคะ หน้าครู โอเค นะคะ โอ้ เงียบเลยคอมเมนต์ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ทักก่อน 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 แวะ แวะพักทักทายนะคะ สวัสดีอาจารย์มอลลี่ค่ะ พี่เจงก็มา สวัสดีค่ะ ครูไมร่า ฮัลโหล คุณชัยวัฒน์ สวัสดีนะคะ ครูฟ้า สวัสดีค่ะ Thank you so much everybody for coming คุณวิชาก็แบบว่า ตอนนี้นะคะ เวลาที่อเมริกาก็ ประมาณเที่ยง คืน <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่าอยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆที่ประเทศไทยนะคะ ก็เลย ตั้งใจมาในตอนนี้นะคะ ครูมิลลี่ hello how are you? Thank you so much everybody for coming. I hope this live video can give you some ideas some ideas of leading English meeting. Okay, leading English meeting นะคะ มีหลายๆคนมาบอกคุณวิชาว่าอุ้ยเวลาที่จะต้องนำการประชุมเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงนะ วันนี้คุณวิชาก็เอามาฝาก เดี๋ยวในตอนหน้านะคะ คุณวิชาจะเอา part อ่า part two okay I'll give you part two next time um, so you have three more นะคะ มีสามหัวข้อหลังนะคะ ที่จะแบบว่าดำเนินการประชุมไปจนถึงการปิดประชุม แล้วก็กล่าวขอบคุณนะคะ มีประโยค ดีๆนะคะ มาให้ พวกเราได้เก็บเอาไปพูดได้ด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ คุณฟ้าบอกว่าอยากเก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ ใช่เลยวันนี้นะคะ คุณณิชาบอกเลยว่า การที่เรารู้มากกว่าหนึ่งภาษา มากกว่าหนึ่งภาษานะคะ จะทำให้เราได้เปรียบในทุกๆเขาเรียกว่าอะไรในทุกๆ ด้านมันจะเป็นด้านธุรกิจนะคะ ด้านการงานหรือว่าด้านการเรียนรู้ด้วยนะคะ เพราะว่าความรู้หลาย ๆ อย่าง ก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เลยนะ หลาย ๆ คนที่เราเรียนภาษาอย่างครูณิชานะคะ เมื่อก่อนเนี่ยลองย้อนกลับไปตอนมัธยมเนี่ย เราก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากใช่ไหมแต่ว่าก็ยังอยากอ่านนะคะ อยากอ่านนิตยสารที่เป็นภาษาอังกฤษ อยากอ่านบทความที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าบางทีบางทีไม่มีคนแปลมาเป็นภาษาไทย แต่เราเนี่ยพอเรารู้ภาษาอังกฤษเราก็สามารถที่จะอ่านได้ แล้วก็ได้ได้ความรู้เพิ่ม ได้ข้อมูลข่าวสาร ได้วิธีการต่างๆเพิ่มนะคะ ซึ่งทุกวันนี้ครูจะบอกเลยว่าทุกคนโชคดีมาก ถ้าใครที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเข้าถึงนะคะ คอนเทนต์ดีๆนะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ หรือว่าพอดแคสต์ต่างๆนะ ครูชาก็เคยแนะนำไปแล้วนะคะ ว่าถ้าใครที่อยากเก่งภาษาอังกฤษ ทักษะแรกเลยที่ต้องฝึกก็คือการฟังนะคะ ฟังเยอะๆ พอเราฟังนะคะ ฟังเยอะก็สามารถนำไปพูดได้นะคะ เหมือนภาษาเรานี่แหละภาษาไทยนะคะ เราเกิดมาเราก็ได้ยินพ่อแม่พูดตั้งแต่เด็กแล้วนะคะทำให้เราพูดได้คล่องใช่ไหมครูณิชาก็พูดไทยพูดอีสานโอ้ว้าวอีสานนี่เก่งมาก <laughs> ว้าวอีสานชัดที่สุด <laughs> พูดภาษาอีสานชัดที่สุดนะคะค่ะเพราะว่าผู้บ้านเป็นบ้านพูดภาษาอีสานเนาะแล้วก็มาเรียนภาษากลางที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ได้เรียนภาษาอื่นๆอีกเพราะคุณณิชาชอบเรียนภาษานะภาษาฝรั่งเศสภาษาเกาหลี แต่ว่าเราเรียนไปแล้วนะคะ พื้นฐานใช่ไหมแต่เราไม่ได้ใช้เราก็ลืม เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่อยากเก่งภาษาอังกฤษนะคะ ฟังก่อนนะฟังให้เยอะๆ พอฟังเยอะๆแล้วเอาไปใช้ให้เร็วที่สุด แล้วก็ให้มากที่สุดนะคะ เหมือนกับคุณณิชาเนี่ย สามารถที่พูดภาษาอังกฤษได้แบบนี้นะคะ ก็เพราะว่า self taught I self taught myself นะ เพราะว่าฝึกเรียนนะคะ ฝึกฝึกเองนะ เราก็เรียนในโรงเรียนใช่ เรียนเรื่อง grammar เพื่อที่จะเอาไปสอบใช่ไหมคะ แต่การสื่อสารนะคะ communicate communication in English you gotta learn um, I would say outside outside the school too it will help you นะคะ ก็คือฝึกแหละ เลิกเรียนหลังเลิกเรียนครูณิชาเนี่ย เมื่อก่อนนี้ obsess มากๆนะคะ หายใจเข้าออกเป็นภาษาอังกฤษ ฟังเพลงฟังภาษาอังกฤษส่องกระจกก็พูดกับตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ พยายามได้ยินอะไรมาก็แบบฝึกพูด แล้วพอเราได้แล้วเราก็พอเราเจอฝรั่งก็ไปพูด เอาเอาคำที่เราฝึกอะไปพูดกับฝรั่งนะคะ ฝรั่งก็แบบว่าโอ้โห you แบบเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า หรือว่าแบบมีเคยไปอยู่เมืองนอกไหมนะคะ สมัยนั้นนะตอนที่เรียนมัธยมครูชาก็บอกว่าไม่เคยนะคะ ไม่เคยไปเลยแต่ว่าเรียนเองนะคะ ไม่แปลกใจนะที่เราจะเห็นเด็กๆนะคะ เด็กๆที่แบบว่า สี่ห้า ขวบตอนนี้ดู YouTube ใช่ไหมก็สามารถที่พูดเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ ใช้เทคนิคเดียวกันนะทุกคนถ้าอยากที่จะ เก่งภาษาอังกฤษให้ฟังเยอะๆเนาะแล้วก็มาเรียนที่เพจครูณิชานะคะครูณิชามีข้อมูลดีๆ สอนให้ฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะเก่งภาษาอังกฤษในขั้นตอนในรูปแบบไหนในการนำไปใช้งานนะคะ สนทนานะครูณิชาแบบเชี่ยวชาญมากในเรื่องการสนทนานะคะ การปรับสำเนียงนะคะ accent to make it sound like native speaker นะคะครูณิชาก็ทำได้ในการที่จะช่วยให้คุณมีสำเนียงที่เหมือนกับเจ้าของภาษานะคะไม่ว่าจะเป็นทำ speech ทำในเรื่องของเนี่ยประชุมแบบนี้นะคะคุณณิชาก็มีประสบการณ์มาเยอะมากนะคะ แล้วก็อ่านเยอะฟังเยอะดูเยอะพูดเยอะด้วยนะถ้าใครที่อยากให้ครูณิชาช่วยในเรื่องภาษาอังกฤษนะคะ ก็ติดต่อทักข้อความเข้ามาได้ครูณิชามี private coaching นะคะ ในเรื่องของภาษาอังกฤษนะสิบชั่วโมงพูดเป็นเลยนะถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ถ้าใครที่จะใช้ภาษาอังกฤษในส่วนนี้เนาะโอเคค่ะ แล้วครูก็มีคอร์สต่างๆ แล้วก็มีเวิร์กช็อปด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจในส่วนไหนก็ทักข้อความเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะครูณิชายินดีช่วย เพราะว่าการความสามารถภาษาอังกฤษของครูเนี่ยครูถือว่าเป็นสิ่งที่ครูทำได้ดีมากๆเลยนะคะ ดีที่สุดเลยก็ได้นะ เพราะว่าชอบแล้วก็เป็น passion ของครูณิชานะ อยากจะเห็นคนไทยนะคะ มีความมีความสามารถในด้านภาษาอังกฤษ สามารถที่พูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็ไปเขาเรียกว่าอะไรไปประกาศศักดานะคะ ความสามารถของเราในเวทีโลกนะ เพราะว่าเราเก่งภาษาแล้วเราก็บวกกับความสามารถที่เรามีนะคะ โอเค คุณณิชาก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานว่าคนที่เกิดและโตที่ประเทศไทยนะคะ สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว fluently ได้เลยนะคะ แค่เราฝึกเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่แวะเข้ามาแล้วก็ใครที่เพิ่งมาดูก็ย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็แชร์เก็บไว้ดูนะ บอกว่าวิธีการเหล่านี้นะคะ ครูณิชาจะเอามาอีกสาม สามหัวข้อหลังในการประชุมนะคะนำประชุมอย่างมีประสิทธิภาพ โอเค เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็อยู่ด้วยกันมานะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ครูณิชา Academy stay happy and healthy. Bye.